รู้ไหมว่าตอนนี้มีนักโทษคนหนึ่งที่เพิ่งจะเข้ามาสองสามวันก็ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ เพียงคนเดียว เขาก็บอกว่าพี่ช่วยผมหน่อยนะช่วยเรียกร้องความเท่าเทียมของ นักโทษให้พวกผมที หลายคนก็คาดหวังว่าเขาจะได้อภัย ยังมีอีกเยอะครับที่เขารออภัยโทษอยู่ใช่ไหม อยากให้เสียงเล็กๆของคนในเรือนจำเนี่ยเป็นเสียงสะท้อนที่ยิ่งใหญ่กับผู้ใหญ่บางคนที่ กำลังทำให้เห็นความเหลื่อมล้ำในประเทศความไม่เท่าเทียมในประเทศ
ภายหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยพร้อมประกาศว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่ภายหลังกลับเข้ามาได้เพียงคืนเดียวค่ะ ก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลตำรวจทำให้เกิดข้อกังขามากมายนะคะในสังคม ล่าสุดค่ะหนุ่มบอมได้ออกมาบอกเล่าเรื่องราวหลังจากที่ตนเองได้ไปเป็นวิทยากรในเรือนจำ โดยนักโทษในเรือนจำได้ฝากให้หนุ่มบอมออกมาช่วยเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ จากประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กรณีนายทักษิณชินวัตรนักโทษหนีคดีเดินทางเข้ามาในประเทศไทยพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ยังอยู่ในเรือนจำไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากรับตัวนายทักษิณผู้ต้องขังในคดีทางการเมือง กรมราชทัณฑ์ร่วมแถลงข่าวระบุบางช่วงตอนว่า เนื่องจากนายทักษิณมีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว ซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุที่ต้องเฝ้าระวังทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายและอนามัย เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยและได้แยกตัวผู้ต้องขังไปอยู่ในสถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพียงคนเดียวก่อน เพื่อไม่ให้ปะปนกับผู้ต้องขังคนอื่น ซึ่งในคืนเดียวกันได้ทำการย้ายทักษิณไปที่โรงพยาบาลตำรวจ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา ชั้น สิบสี่ อ้างว่าอาการป่วยกำเริบ ล่าสุดหนุ่มบอมขี้คุกเขียนรูปได้ออกมาบอกเล่าเรื่องราว หลังจากตนเองได้เข้าไปเป็นวิทยากรในเรือนจำโดยบอกว่าตนเองได้เข้าไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในเรือนจำก่อนจบการส่งมอบกำลังใจบอมได้ถามผู้ต้องขังว่าใครได้อภัยโทษบ้าง บางคนก็บอกว่าอยู่มา ห้า ปี สิบ ปีแล้วก็ยังไม่ได้รับการอภัยโทษ ตนเองจึงได้ถามกลับไปว่ารู้ไหมตอนนี้มีนักโทษที่เพิ่งเข้ามาไม่กี่วัน กำลังจะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งเมื่อหนุ่มบอมได้บอกไปว่าเป็นใคร ทำให้นักโทษในเรือนจำฝากเรียกร้องความเท่าเทียมให้พวกเขาด้วย ซึ่งหนุ่มบอมก็รับปากไปว่าพยายามทำให้นักโทษในเรือนจำได้รับความเสมอภาคเท่าเทียมกัน
เมื่อวานเมื่อวานผมได้มีโอกาสเข้าไปเป็นวิทยากรในเรือนจำ ปทุมธานีใช่ไหมเป็นเรือนจำขังชาย มันก็มีคนเข้าอบรมเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าคนทีเนี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมเข้าไปสร้างแรงบันดาลใจให้คนในเรือนจำใช่ไหม ก่อนจบ การส่งมอบกำลังใจเนี่ยผมถามว่าใครได้อภัยโทษบ้าง เขาบอกเขาอยู่มาห้าปีแล้วเขายังไม่ได้อภัยเลยรออภัยโทษอยู่บางคนก็บอกว่าสิบปี อยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วยังไม่ได้อภัยเลยครับ ผมก็บอกไปว่ารู้ไหมว่าตอนนี้มีนักโทษคนหนึ่งที่ เพิ่งจะเข้ามา สองสามวันก็ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ เพียงคนเดียว เขาก็ถามผมว่าใครผมก็บอกเขาไปว่าเป็นใคร เขาก็บอกว่าพี่ ช่วยผมหน่อยนะ ช่วยเรียกร้องความเท่าเทียมของ นักโทษให้พวกผมที ผมก็บอกไปว่า ไม่ต้องห่วงครับ ทุกวันนี้ผมพยายามทำเพื่อพี่น้องผู้ต้องขังทุกคน ให้ได้รับ ความเสมอภาคความเท่าเทียมกัน ในระบบของ การ ขอพระราชทานอภัยโทษ หลายคนดีใจที่ที่เราได้เข้าไป แล้วก็หลายคนก็คาดหวังว่าเขาจะได้อภัย ยังมีอีกเยอะครับที่เขารออภัยโทษอยู่ใช่ไหม
หนุ่มบอมยังกล่าวว่าหลายคนในเรือนจำคาดหวังว่าจะได้รับการอภัยโทษอยากให้เสียงเล็กๆในเรือนจำเป็นเสียงสะท้อนที่ยิ่งใหญ่ไปยังผู้ใหญ่บางคนที่กำลังทำให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในประเทศความไม่เท่าเทียมกันในประเทศโดยบอมหวังว่านักโทษชายทุกคนจะได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันซึ่งหนุ่มบอมยังบอกว่าตนเองได้รับเชิญให้ไปตรวจสอบว่านักโทษคนดังกล่าวยังอยู่ที่โรงพยาบาลหรือไม่และจะผลักดันให้กลับเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งจะได้ไปตรวจสอบกันว่านักโทษคนนี้เป็นเทวดาจริงอย่างที่ลูกของเขาได้บอกไว้หรือไม่
อยากให้เสียงเล็กๆของคนในเรือนจำเนี่ยเป็นเสียงสะท้อนที่ยิ่งใหญ่กับผู้ใหญ่บางคนที่ กำลังทำให้เห็นความเหลื่อมล้ำในประเทศความไม่เท่าเทียมในประเทศ หวังว่า นชทุกคนควรได้รับการปฏิบัติเหมือนกันไม่ว่าคนคนนั้นจะ ใหญ่โตหรือว่าจะ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินก็ขอให้ปฏิบัติโดยเท่าเทียมกันทุกคน ผมได้รับเชิญอีกวันที่เท่าไหร่ยังยังไม่ได้ตรวจตรวจ ใบใบเชิญมาให้ไปตรวจสอบ ว่านักโทษคนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่าแล้วก็ผลักดันให้กลับไปอยู่ที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ก็เดี๋ยววันวันนั้นเราคงจะได้เห็นคลิปกันครับว่า เราจะได้ไปตรวจสอบกันว่านักโทษคนนี้ มันเป็นเทวดาจริงหรือเปล่าอย่างที่ลูกก็บอกว่า เป็นเทวดาค่ะ ฝากไว้
การกลับเข้ามาในประเทศไทยของนายทักษิณชินวัตรโดยบอกว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่กลับสร้างข้อกังขามากมายให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทำให้หลายคนอยากตรวจสอบและทราบว่าเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมความเหลื่อมล้ำเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งหนุ่มบอมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเรียกร้องโดยอยากจะสร้างความเท่าเทียมให้กับนักโทษทุกคน
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปี จาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store